วันนี้ช่อง Pomchannel พามาที่ร้านจรัญยาลุงกับป้าปรุงก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มาชมกันเลยค่ะว่านี้สั่งอะไรกันมาบ้างนะคะ อืม วันนี้ก็ มีเมนู ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลค่ะ วันนี้สั่งเส้นหมี่ต้มยำนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ดูสิคะหมึกค่ะ หอยอ่ากุ้งตัวใหญ่มากโอ้โหไข่ยางมะตูมนะคะ ก็ อันนี้หมูสับค่ะ อันนี้ก๋วยสูตรโบราณนะคะ ดูนะคะ หมูสับให้เยอะมากเลยค่ะโอเคค่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็คือเกี๊ยวหมูเด้งนะคะ แล้วก็สั่งแคบหมูมาด้วยนะคะ แล้วก็น้ำชามะนาวค่ะ อืม ชื่นใจค่ะ ชิมกันเลยนะคะ ชิมน้ำก่อนนะคะ ดูจะข้นมากค่ะ อืมเปรี้ยวเผ็ดกำลังดีค่ะ อืม ดูกุ้งนะคะ ใหญ่มากเลย อร่อยค่ะ ชิมถ้วยต่อไปนะคะ สั่งวุ้นเส้นค่ะ น้ำ น้ำใสโบราณนะคะ อืม นุ่มมาก นุ่มมากเลยค่ะ วันนี้หมูเด้ง อืม อร่อย อืม อืม ออกรสชาติดีค่ะ เมนูต่อไปนะคะ นี่คือของหวาน อ่า น้ำแข็งใสนมทะลักค่ะ น่ากินมากเลย ชิมกันเลยนะ อ่า อืม หวานชื่นใจมาก อืม มีวุ้นมะพร้าว แล้วก็ เฉาก๊วย อืม ลูกชิดค่ะ แล้วก็ลูกชิดค่ะ อืม ขนมปัง วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย